ทำไมถึงชอบเลี้ยงไก่นะครับ ผมนะครับมีความชอบเลี้ยงไก่ตั้งแต่สมัยเด็กนะครับ ก็คือพ่อนะครับพ่อเป็นคนที่เลี้ยงไก่มาตั้งแต่เด็ก ถามผมว่าทำไมถึงชอบเลี้ยงไก่นะครับ ผมนะครับมีความชอบเลี้ยงไก่ตั้งแต่สมัยเด็กนะครับ ก็คือพ่อนะครับพ่อเป็นคนที่เลี้ยงไก่มาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เลย มีความผูกพันนะกับไก่มาตั้งแต่เด็กนะแต่ว่าในสมัยก่อนมันไม่มีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีนะครับนะในส่วนของการที่จะมาให้คนอื่นได้เห็นนะแต่ว่าเราก็มีการเลี้ยงไก่มาตั้งแต่สมัยก่อนนะตั้งแต่ผมยังเล็กนะตั้งแต่อยู่ช่วงอนุบาลนะครับนะตอนนี้ก็ประมาณเกือบ30 ปีแล้วนะครับนะจึงมีความผูกพันนะกับไก่นะมาตั้งแต่เด็กนะครับจนถึงณปัจจุบันนะครับ ทำไมถึงชอบเลี้ยงไก่ไซง่อนนะครับเพราะว่าไก่ไซง่อนเป็นไก่ที่ รูปร่างใหญ่ นะโครงสร้างดีนะครับ รวมถึงในส่วนของ ลักษณะที่เฉพาะ ของไก่ไซง่อนนะครับที่มีความอึดทนนะครับนะอึดทน ผมจึงมีความสนใจแล้วก็ ชอบในไก่ไซง่อนนะครับแล้วก็มีเพื่อนนะครับ มาแนะนำนะครับ ให้ลองเลี้ยงนะครับไก่ไซง่อนดูนะครับ พอผมได้มาเลี้ยงนะครับไก่ไซง่อนทำให้ผมเกิดรักไก่ไซง่อนขึ้นมานะครับแล้วก็ ทำไก่ไซง่อนมาจนถึงณปัจจุบันครับ และทำไมนะครับถึงอยู่ในวงการนี้มาได้ยาวนานก็เพราะว่า สิ่งแรกนะครับที่เราจะอยู่ในวงการนี้มาได้นานก็คือความซื่อสัตย์นั่นเองนะครับนะไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ในด้านของราคานะความซื่อสัตย์ในส่วนของการเลี้ยงนะครับความซื่อสัตย์ในการส่งไก่นะครับ ตั้งแต่เรานะครับได้มีการเปิดฟาร์มนะครับมาเราก็ คำนึงถึงความซื่อสัตย์เป็นอันดับหนึ่งนะครับให้กับลูกค้านะลูกค้าก็มีการตอบรับที่ดีนะครับทำให้เรานั้นอยู่ในวงการ นี้มาได้ยาวนานนะครับในส่วนของการเลี้ยงไก่ สำหรับคำแนะนำนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงนะครับอย่างแรกนะครับที่ผมเคยพูดก็คือในส่วนของความซื่อสัตย์นะครับในการเลี้ยงไก่นะครับ เป็นสิ่งแรกที่เราควรคำนึงถึงนะครับ สองก็คือในส่วนของสายพันธุ์สายพันธุ์ต้องดีนะครับ แล้วก็มีคุณภาพนะครับ เมื่อมีความซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็มีสายพันธุ์ที่ดีนะครับ การตลาดก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ ทำให้มือใหม่นั้นนะครับ สามารถที่เลี้ยงแล้วก็ สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับ ให้กับตัวเองได้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือสิ่งแรกก็คือความซื่อสัตย์ สิ่งที่สองก็คือสายพันธุ์ แล้วก็สิ่งที่สามคือการตลาดนั่นเองครับ